ผมจะมาฆ่ามังกรภายในไม่กี่นาทีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะเข้าพร้อมแล้วก็ไปเลย นี่ เราไปแล้วโอเคไปแล้วใช่ไหม มันก็มาเจอที่นี่ ขออภัยที่ผมใช้ไอ้นี่ ใช้เกมหมดเลย เหตุการณ์ ผมเคยปราบมังกรมาแล้ว ในการใช้แบบคุณขี้เกียจใช้ดาบใช่ไหมนี่เลยคุณแค่ปืนคืนชีพแค่นี้แหละ ผูกคืนชีพ ผูกคืนชีพปุ๊บคืนชีพมังกร เสร็จใช่ไหมครับพี่น้อง คืนชีพมังกรเสร็จใช่ไหม รอแป๊บนึง อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะครับพี่น้อง คุณอย่าฆ่ามังกรเร็วๆครับคุณแค่เสกอันนี้มา นี่ M16 มาครับM24 M249 ครับพี่น้อง แล้วคุณก็กวาดยิงไปเลยครับ กาดยิง ถ้าเป็นพวกนี้ครับก็ ถ้าเป็นพวกนี้ดิใช้ระเบิดดิ แล้วก็ปาลงไป คลิปนี้อาจจะใส่ไร้สาระไร้สาระ ก็กาดยิงไปอีกครับกาดยิงกาดยิง กาดยิงแค่คริสตัลอะไรเนี่ยกาดยิง พังพังพัง ไอ้น้ำมึงอ่ะ ทำนี่แตกวะนี่แน่ ไม่แตกนะมึงอ่ะ ไม่แตกที วี เล็ง เล็งมึง โอ้ยอยู่นั่นไงอีกอันหนึ่ง ผมขี้เกียจเล่นผมขี้เกียจฆ่ามังกรแบบ ผมก็เลยกาดยิงไปกาดยิงไปอีกกาดเข้าไปกาดกาดกาด ให้แรงแรงแรงทุเรศทุลังใช่ไหม โคตรแรงทุเรศทุลังเลย นี่ตอนนี้ผมแรงผมมันยิงทุเรศทุลังอยู่ นี่ผมแค่ กดชิป กดนั่งยองแล้วก็ยิงเลยการยิง กาดยิงไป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  กาดยิงไปกาดยิงกาดยิง ไปทุเรศทุลังเลย ไร้ทุเรศทุลังเลย มังกรมึงไม่ตายหาแน่นอน ตายยังอ่ะตายดิ ไม่ตายเหรอมันก็ตายสิ จะพูดอะไรตั้งหนา แตกเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่คือการจบเกมของผม <laughs> นี่กูมาเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมก็จะไปแล้วครับพี่น้อง ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ ขอตัวลาไปก่อนละ
กางอาณาเขต
ไม่นะ อย่าทำอะไรผมนะ
ฉันคือเทพเจ้ายังไงล่ะ <laughs> หัวเราะหาพ่อมึงเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกนะไม่บายบ๊ายบาย